รวมโตโยต้ายาริสราคาถูกผ่อนเริ่มต้น 4,299 บาทเท่านั้นนะคะ กับรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% warranty ยังเหลือๆนะคะ วันนี้มีให้แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีของเรานะคะ ใครอยากได้รถยาริสสีแดงจี๊ดจ๊าดใจอยากได้สีเด่นๆนะคะ ให้ร้อนแรงเท่าแดดต้องคันนี้ Toyota Yaris 1.2 NT ปี 2022 นะคะ ไมล์น้อยกว่าแค่ 10,000 กิโลเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะ ไมล์10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวห้างป้ายแดงเหมือนกันนะคะ อยากได้รถ 4 ประตูหน่อยน้องมุกต้องคันนี้เลย Toyota Yaris ATIV 1.2 Sport นะคะ ปี 2022 ได้สีขาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่ล่าสุดของ Yaris ATIV เลยนะคะคัน มาเริ่มที่คันแรกนะคะ Toyota Yaris 1.2J ปี 2016 สีส้ม คันนี้ราคา 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 4,299 บาท เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลย ไมล์น้อยแน่นอน 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะ ไมล์แค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ค่างวดผ่อนสบายๆ ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ มุกแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากได้สีแบบเรียบๆ สีขาวสวยๆนะคะ ต้องคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2e ปี 2018 สีขาวนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ยางเบิกใหม่เรียบร้อยนะคะ มิชลินเป็นรถมือเดียวห้างป้ายแดงเหมือนกันนะคะ และคันนี้นะคะ ไมล์แค่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดเหมือนกันนะคะ ไมล์ 90,000 กว่ากิโล ภายในสะอาดเรียบร้อยมากๆนะคะ ผ่อนนะคะ 5,000 บาทเท่านั้น ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเอารถไปขับกันได้เลยเหมือนกันนะคะ หรืออ่ะใครอยากได้รถยาริสสีแดงจี๊ดจ๊าดใจอยากได้สีเด่นๆนะคะ ให้ร้อนแรงเท่าแดดต้องคันนี้ Toyota Yaris 1.2 NT ปี 2022 นะคะ สีแดง warranty ยังเหลือๆแน่นอนปี 2022 คันนี้นะคะ ไมล์น้อยเหมือนกันแค่ 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ 25,000 กว่ากิโลเท่านั้น ได้รถปีใหม่ warranty ยังเหลือนะคะ แล้วก็ภายในไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราทำความสะอาดฟอกภายในอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ไม่ต้องห่วง สวยโครงสร้างเดิมรับประกันนะคะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ ไมล์แค่ 25,000 กิโลเท่านั้นนะคะอ่ะมาอีกหนึ่งคันนะคะ สีแดงนะคะอาจจะร้อนแรงเกินไปอยากได้สีเบาๆ สบายๆตาหน่อยคันนี้รุ่นเดียวกันเลยนะคะ Toyota Yaris 1.2 NT ปี 2022 สีฟ้านะคะ ราคา 249,000 บาททั้ง 2 คันนะคะ แต่ว่าต่างกันแค่สีเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเหมือนกันนะคะ แล้วคันนี้นะคะไมล์น้อยกว่าอีกแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆ เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยปี 2022 warranty ยังเหลือๆแน่นอนนะคะอ่ะใครสนใจคันนี้นะคะ แคปภาพมาได้เลยนะคะ ใหม่มากจริงๆ สีนี่โดดเด่นจริงๆนะคะ ทั้ง 2 คันรุ่นเดียวกันต่างกันแค่สีเท่านั้นนะคะ หรือคันสุดท้ายคันนี้นะคะ อยากได้รถ 4 ประตูหน่อยน้องมุกต้องคันนี้เลย Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport นะคะ ปี 2022 ได้สีขาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ โฉมใหม่ล่าสุดของ Yaris Ativ เลยนะคะ คันนี้รับประกันแน่นอนนะคะ ภายในนี่ใหม่มากอะมาดู ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ปุ่ม push start หน้าจอ touch screen พวงมาลัย multifunction มีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวราคา 429,000 บาทเท่านั้น 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋านะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องขับมุกแนะนำนี่ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานช่วงซัมเมอร์หรือว่าเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ แนะนำ Toyota Yaris วันนี้เลย 5 คันราคาจุกๆ เริ่มต้น 259,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอีก 4,299 บาทได้รถปีใหม่ไมล์น้อยๆ มือเดียวออกห้างป้ายแดงไปใช้งานกันยาวๆนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%แน่นอนนะคะ คุณลูกค้า warranty ยังเหลือๆนะคะ คันนี้ใหม่มากๆ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมุกได้เลยหรือว่า inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โปรดีๆ เด็ด ๆ นะคะ มีมาไม่บ่อยนะคะ ใครชอบคันไหนถูกใจคันไหนแคปภาพมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ